ทางกลุ่มวรชานะครับทำทุกวันนี้มันเหมือนทำอยู่วนอยู่ในอ่าง ออกแบบผลิตภัณฑ์ก็ตามที่เราคิด เราอาจจะไม่รู้ว่าเทรนด์ต่างๆมันเป็นยังไงบ้าง
ทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ ก็สำรวจความต้องการของชุมชนนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการนำเศษวัสดุกลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าของเศษวัสดุในรูปแบบอื่น รวมถึงการทำเว็บเกี่ยวกับขั้นตอนกระบวนการผลิตเส้นด้ายจากใยบัวหลวงนะคะ
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบนะคะก็ได้รับโจทย์ในส่วนของบรรจุภัณฑ์หลักๆแล้วเนี่ยเน้นในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การใช้วัตถุดิบที่เกี่ยวข้องกับชุมชนมาสร้างเป็นงานออกแบบ
คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นนะคะ ได้รับมอบหมายให้ทำในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายนะคะของสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
สาขาวิชาการตลาดนะคะ ก็ได้นำให้นักศึกษานะคะได้ทำเพจเพื่อเป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะสื่อการรับรู้นะคะสินค้าของแบรนด์วราชา
นักศึกษาที่ได้เข้ามาสนับสนุนเรามาดูแลเราตั้งแต่การออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ดูดี เศษผ้า เศษวัตถุดิบที่เราตัดออกทำเป็นเครื่องแต่งกายทำให้เราสร้างมูลค่าเพิ่ม การตลาดของเรานั้นจะทำคลิปวิดีโอเราเพียงแต่โอ้ยมาถึงก็โพสต์เพจวันนี้ไปขายที่นั่นวันนี้ไปขายที่โน่น ส่วนสุดท้ายก็คือแพคเกจจิ้งก็มาช่วยออกแบบว่าเราจะเอาวัตถุที่เหลือพวกนี้มาประกอบให้มันเป็นแพคเกจจิ้งอะไรได้ดูดี มหาลัยก็ได้เข้ามาช่วยเราในสิ่งนี้
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน